เรียนท่านประสิทธิ์ชัยวงศ์ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทั้งสามท่าน ท่านผอ.กลุ่มท่านศึกษานิเทศและคณะผู้บริหารที่เคารพรักทุกท่านครับกระผมนายเข็มทองพันท่อนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าหลวงกลุ่มโรงเรียนบ้านดุงสาม ในนามตัวแทนของครูผู้ปกครองนักเรียน ของโรงเรียนบ้านเหล่าหลวงรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถอดบทเรียน โรงเรียนขยายโอกาสที่มีเทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ใน สี่ กลุ่มสาระหลัก ทั้งระดับประถมและมัธยม เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสามได้มีโครงการยกระดับคุณภาพ ผู้เรียนในการสอบ เอ็น ที โอ เน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรม โฟร์ Week Active เอ็น ที โอ เน็ต Teach Test Camp สองพันยี่สิบสอง ท่านรองธีรยุทธ์อุ่นวิเศษ ท่านรองอภิชาติภูประเสริฐ ได้ออกตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านเหล่าหลวง ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ท่านได้เข้าเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ท่านได้สัมภาษณ์สอบถาม และมีปฏิสัมพันธ์ใน สาระวิชาภาษาอังกฤษกับเด็กนักเรียน ผลปรากฏว่านักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีตอบคำถามได้ ชัดเจนท่านก็ชื่นชมโรงเรียนของเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันนั้น มีท่านศึกษานิเทศประจำกลุ่มโรงเรียนบ้านดุงสาม คือท่านสนลัคนากรทรงถิ่นและท่านดรสิริกัญญาดอนคอนชุม ได้ไปนิเทศติดตามด้วย ท่านได้นิเทศการสอน สาระวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม สาม ได้สัมภาษณ์สอบถามนักเรียนเกี่ยวกับคำถามคณิตศาสตร์ นักเรียนก็สามารถตอบคำถามได้เป็นอย่างดี และท่านยังได้ตั้งคำถามที่คิดว่ายากที่สุดสำหรับชั้นม สาม สองคำถามนักเรียนก็สามารถตอบคำถามได้อย่างถูกต้อง ท่านชื่นชมนักเรียนเป็นอย่างยิ่งและท่านได้ให้รางวัลกับนักเรียน และท่านยังได้ชมคณะคุณครูว่าเจอแล้วช้างเผือกในป่า แสดงว่าที่นี่คุณครูสอนดี สอนครบทุกมาตรฐาน สอนครบทุกตัวชี้วัดทำให้นักเรียนประสบผลสำเร็จในการเรียนเป็นอย่างดี และอีกประการหนึ่ง ผลสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ของโรงเรียนบ้านเหล่าหลวงในสาระวิชาวิทยาศาสตร์ มีผลสัมฤทธิ์สูงกว่าระดับประเทศ จากที่กล่าวมาข้างต้นนี้ โรงเรียนบ้านเหล่าหลวงของเราจึงได้มีโอกาสได้มานำเสนอการถอดบทเรียนในครั้งนี้ด้วยครับ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับ Best Practice สี่ กลุ่มสาระหลักของคุณครูโรงเรียนบ้านเหล่าหลวงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูปิยดาภูหา สอนวิชาภาษาไทยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามซึ่งเรื่องที่จะเน้นในการสอนคือเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ การอ่านช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์ ความรู้ ความคิด บุคคลที่มีสมรรถนะการอ่านอย่างแท้จริง ย่อมสามารถนำประสบการณ์ความรู้และความคิดไปใช้ประโยชน์ทั้งแก่ตนและสังคมได้ ข้าพเจ้าจึงนำการสอนการอ่านจับใจความสำคัญ ตามเทคนิคบันไดหกขั้น โดยอาจารย์เสกสรรผลวัฒนะมาสอนให้กับนักเรียน การอ่านจับใจความสำคัญ เทคนิคบันไดหกขั้น มีดังนี้ บันไดขั้นที่หนึ่ง อ่านเรื่องให้จบแล้วตั้งคำถาม ใคร ทำอะไร เมื่อไร ที่ไหน ด้วยเหตุผลใด อย่างไร บันไดขั้นที่สอง หาคำสำคัญ หรือ keyword บันไดขั้นที่สาม ตัดส่วนขยายใจความสำคัญ ซึ่งจะทำให้เราเห็นใจความสำคัญได้ชัดเจนขึ้น บันไดขั้นที่สี่ เติมคำเชื่อมที่ทำให้จำแนกใจความสำคัญและส่วนขยายได้ง่ายขึ้น บันไดขั้นที่ห้า สังเกตคำเชื่อมที่แสดงความขัดแย้ง เพราะเป็นการแสดงจุดยืนของผู้เขียน ซึ่งเป็นการแสดงใจความสำคัญนั่นเอง บันไดขั้นที่หก หาใจความสำคัญได้ทุกบทอ่าน บางครั้งใจความสำคัญอาจจะต้องเรียบเรียงขึ้นใหม่จากทุกๆส่วนของบทอ่าน ซึ่งผู้อ่านอาจพิจารณาจากการตั้งคำถามไปทีละส่วนด้วยตนเอง โดยข้าพเจ้าจะสอนเน้นย้ำยกตัวอย่างให้มากๆ เพราะจะทำให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำไปปรับใช้ในการเรียนวิชาอื่นๆ และปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ข้าพเจ้าขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสามที่จัดอบรมโครงการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นทำให้ข้าพเจ้าได้รับความรู้ใหม่และได้นำความรู้ที่ได้มาพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะการอ่านสูงขึ้นกว่าเดิม
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูสุภัตตาหมันเสนา สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เทคนิคการสอนที่นำมาใช้ คือ Concept Based Teaching มีอยู่ สาม ขั้น หนึ่ง ขั้นการใช้ความรู้เดิมเชื่อมโยงความรู้ใหม่ Prior Knowledge สอง ขั้นรู้ Knowing สาม ขั้นเข้าใจ Understanding โดยจะให้นักเรียนได้ลงมือทำและปฏิบัติจริง เพื่อให้เกิดความเข้าใจ บางครั้งอาจมีการทำงานเป็นกลุ่ม เพื่อแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน โดยบางเนื้อหาเราก็จำเป็นต้องมีสื่อการสอนเข้ามาช่วย เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูชมพูนุชสุภเจรพันธ์นะคะ รับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ แล้วก็รับผิดชอบสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ
เนื่องจากภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาโดยกำเนิดของผู้เรียนอยู่แล้ว การเรียนการสอนภาษาอังกฤษจึงเป็นเรื่องยากและมีอุปสรรคพอสมควร ดังนั้น เทคนิคที่คุณครูมักจะนำไปใช้ ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของ Active Learning คือเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนในทุกๆกิจกรรม ทำให้ผู้เรียนได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นมากขึ้น เกิดความกระตือรือร้นที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆหรือผู้สอน ก่อให้เกิดองค์ความรู้ที่หลากหลาย โดยผู้สอนจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง คอยชี้แนะและสนับสนุน เสริมสร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้เรียน การเรียนแบบ Active Learning สามารถเข้าถึงผู้เรียนที่มีความสามารถทางภาษาได้ทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเก่ง กลางหรืออ่อน เนื่องจากแรงกระตุ้นเหล่านี้จะช่วยดึงความสามารถของผู้เรียนออกมาได้ และช่วยให้ผู้สอนเข้าใจในบริบทผู้เรียนมากขึ้น เพื่อนำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษต่อไป ยกตัวอย่างเช่น คุณครูสั่งงานโดยให้ผู้เรียนทำแบบฝึกหัดจากบทเรียน จากนั้นครูเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ออกมาแสดงคำตอบโดยการเขียนบนกระดาน โดยความสมัครใจ ครูอาจจะหาปากกามาหลาย ๆ ด้าม เพื่อให้นักเรียนหลาย ๆ คนออกมาแสดงคำตอบร่วมกัน บรรยากาศเหล่านี้จะช่วยลดภาวะความกดดันในการเรียนภาษาอังกฤษของนักเรียนได้ อีกทั้งการให้ผลสะท้อนกลับหรือ feedback ที่ดี ภายหลังจากการทำกิจกรรมก็เป็นสิ่งสำคัญ เช่น เมื่อผู้เรียนตอบถูกต้อง ครูควรให้คำชมเชยหรือรางวัลเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสร้างกำลังใจแก่ผู้เรียน ส่วนผู้ที่ตอบผิด ครูอาจจะใช้คำพูดที่สร้างแรงผลักดันให้นักเรียนตอบอีกครั้ง โดยการพูดให้กำลังใจ เช่น เกือบถูกแล้ว ลองคิดทบทวนอีกรอบแล้วตอบอีกครั้งนะ เป็นต้น หรือการบอกใบ้เพื่อสร้างความท้าทายให้แก่ผู้เรียน คำพูดเหล่านี้จะช่วยให้ผู้เรียนมีความมั่นใจที่จะแสดงออกทางภาษามากขึ้น และสร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางวราลัยชัยมหาค่ะ รับผิดชอบงานฝ่ายวิชาการสายชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนบ้านเหล่าหลวงค่ะ และเป็นคุณครูผู้สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในช่วงชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนบ้านเหล่าหลวงเรานั้นนะคะ ก็จะเป็นคุณครูประจำชั้นเป็นผู้สอนซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และนะคะมีคุณครูผู้สอนเวียนนะคะ ได้แก่รายวิชาภาษาอังกฤษ และก็วิชาสุขศึกษาพละศึกษาค่ะ
การถอดบทเรียน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ สาระการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ได้นำหลักกระบวนการวงจร พี ดี ซี เอ เข้ามาวางแผนในการดำเนินงาน แพลน การวางแผนเป้าหมาย โดยตั้งเป้าหมายให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างทั่วถึง หลากหลาย มีพัฒนาการ ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาวิทยาศาสตร์ ที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดูการนำไปปฏิบัติได้มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของออนไลน์ on hand on demand และ on-site มีการปรับประยุกต์เข้ากับทุกสถานการณ์ รวมไปถึงตัวครูที่ไม่ได้จบเอกตรง แต่กลับไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด กลับเพิ่มประสิทธิภาพ ให้ครูต้อง active อยู่ตลอดเวลา ต้องศึกษา ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อนำมาถ่ายทอดให้แก่ผู้เรียน และเรียนรู้ไปพร้อมกับผู้เรียน ด้วยบริบทของโรงเรียนแล้วนั้น ได้นำสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย มาใช้ประกอบการเรียนรู้ โดยเลือกเอาสื่อ ดี แอล ที วี มาใช้ประกอบการเรียนการสอน เพราะทำให้นักเรียนเข้าใจง่าย และตรงตามตัวชี้วัดที่จะต้องเรียนรู้ เช็ค การติดตาม เมื่อผู้เรียนเรียนรู้จบในแต่ละตัวชี้วัด ได้ทำการวัดผลและประเมินผล ทดสอบย้ำซ้ำทวน เพื่อสร้างความจดจำให้แก่ผู้เรียน หากผลประเมินนักเรียนต่ำกว่าเกณฑ์ ก็ทำการทบทวนย้ำให้ตรงตามเป้าหมาย Act การดำเนินการมีการปรับปรุงและเพิ่มสมรรถนะของกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยจัดทำสื่อสารสนเทศ เพื่อสร้างนวัตกรรมให้กับครู และสื่อการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ให้ครูและนักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลสัมฤทธิ์การทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สาระการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านเหล่าหลวง ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับชั้นประถมศึกษา
ค่ะสำหรับหัวใจหลักสำคัญแล้วนั้นนะคะสำหรับการเรียนการสอนของผู้เรียนนะคะอยู่ที่ใจเลยค่ะถ้าคุณครูเรานะคะ คอยเติมเต็มกำลังใจให้กับผู้เรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นโค้ชที่ดีให้กับผู้เรียนแล้วก็เป็นแม่ที่ดีให้กับลูกๆนักเรียนของเราในห้องเรียนนะคะ แล้วก็คอยเติมเต็มกำลังใจให้เขาเชื่อได้แน่ว่าเขาจะมีความพร้อมและก็เปิดใจที่จะเรียนรู้ไปกับเราค่ะเมื่อเขาเปิดใจที่จะเรียนรู้กับเราแล้วนั้นนะคะจึงส่งผลไปทางกายภาพนะคะทำให้นะคะเขานะคะมีผลการเรียนที่ดีขึ้นเพราะเขาพร้อมที่ใจค่ะ ขอบคุณค่ะ